สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องสั้นแนวหลอนสำหรับแนวหลอนในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตของพรานป่าในสมัยก่อนผ่านตัวละครในชุดพรานป่าแต่ทว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะนำเสนอเรื่องราวของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ประการใดหรือบางทีเนื้อหาอาจจะดูเกินจริงไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเนื่องจากสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่างไรแล้วก็ขอให้รับฟังและรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ เอาละครับวันนี้เรื่องราวของพรานป่า จะเป็นเรื่องอะไรเชิญรับฟังและรับชมได้เลยครับ ในชั้นแรกยังไม่มีใครกล้าโผล่หน้าออกมาจนกระทั่งแกตีเกราะเคาะดังกระชั้นติดต่อกันอีก สองถึงสาม ครั้งครั้นแล้วบรรดาชาวบ้านที่ต่างพากันเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้านก็เริ่มทยอยเปิดประตูมาดูทีละคนสองคนพอแกเห็นเช่นนั้นก็ร้องออกไปว่า พวกเอ็งทั้งหลายฟังข้าบัดนี้สวรรค์ได้ส่งคนมาปราบไอ้เสือผีตัวนั้นแล้วขอให้พวกเอ็งทุกคนลงมาประชุมเพื่อฟังการชี้แจงจากข้า ข้าหากใครกลัวจนไม่กล้าออกมาก็รอความตายจากความอดอยากต่อไปได้ พอได้ยินเช่นนั้นชาวบ้านต่างก็พากันเอ็ดอึงขึ้นมาจนฟังไม่ได้ศัพท์ก่อนที่ชาวบ้านที่เป็นชายคนหนึ่งจะเอ่ยถามออกไปว่า จะมีคนมาช่วยเราปราบไอ้เสือผีจริงๆเหรอลุงสม ก็โอนสิวะเร็วเข้าพวกเอ็งรีบพากันลงมาข้าจะได้แนะนำให้รู้จัก พอได้ยินเช่นนั้นชาวบ้านต่างก็พากันทยอยเดินเข้ามาที่ลานดินทีละคนสองคนพอลุงสมเห็นเช่นนั้นก็หันไปหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งครั้นแล้วก็บอกออกไปว่า ไอ้กอบเอ็งไปตามไอ้น้อยกับไอ้จ้อยและพวกชาวบ้านที่อยู่ทางทิศใต้มาพบกับข้าที เด็กหนุ่มที่ชื่อกาบได้ยินเช่นนั้นก็รีบวิ่งไปยังทิศใต้ทันทีผ่านไปราวอึดใจใหญ่ลุงน้อยลุงจ้อยพร้อมด้วยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็เดินมาสมทบพอมาถึงลุงน้อยก็เอ่ยถามออกไปว่า ไอ้สมเอ็งเกิดบ้าอะไรขึ้นเอ็งจะเรียกชาวบ้านมาให้เสือผีตัวนั้นจับกินหมดหมู่บ้านหรือยังไง เอ็งก็รู้ว่ามันจะโผล่มาเวลาไหนก็ไม่รู้สมมุติว่ามันโผล่มาเวลานี้ล่ะเอ็งจะทำอย่างไร ลุงสมได้ยินเช่นนั้นจึงยกมือปรามไว้พลางสั่นหน้าก่อนที่จะบอกออกไปว่า เดี๋ยวก่อนไอ้น้อย เอ็งฟังข้าก่อน ข้ามีเหตุผล ว่าแล้วก็หันไปมองบรรดาชาวบ้านที่อยู่กันโดยรอบ เอาละที่ข้าเรียกพวกเอ็งมาวันนี้ เพราะมีเรื่องสำคัญจะบอก พวกเอ็งคงจะรู้โดยทั่วกันแล้วว่าเวลานี้พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับเสือร้ายที่มันเข้ามารังควานหมู่บ้านของเรา มันฆ่าพวกเราเป็นว่าเล่น พวกเอ็งต้องลุกขึ้นมาสู้กับมัน โดยการนำของพรานเรือง กล่าวจบก็หันไปทางพรานเรือง เอ็งมีอะไรจะบอกกับชาวบ้าน เอ็งก็บอกไปได้เลย พรานเรืองได้ยินเช่นนั้นก็ก้าวออกไปข้างหน้าก่อนที่จะกล่าวออกไปว่า ฉันชื่อเรืองเป็นพรานป่า ฉันรู้เรื่องเสือตัวนั้นกับทางลุงสมแล้ว ฉันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่นี่หรอก เสือตัวนั้นมันก็เป็นศัตรูของฉันเหมือนกัน พวกเราต้องช่วยกันถึงจะกำจัดมันลงได้ ลุงจ้อยได้ยินเช่นนั้นก็ถามออกไปว่า เอ็งมั่นใจแค่ไหนพรานเรืองว่าจะปราบไอ้เสือผีตัวนั้นลงได้ ลำพังฉันคนเดียวคงจะปราบมันไม่ได้แน่ๆ แต่ถ้าพวกเราช่วยกันฉันมั่นใจเหลือเกินว่าต้องทำสำเร็จแน่ๆ แล้วเอ็งจะให้พวกข้าช่วยอะไร พอได้ยินเช่นนั้นพรานเรืองก็กล่าวบอกถึงแผนการกับชาวบ้านออกไป พอชาวบ้านได้ฟังเช่นนั้นต่างก็พากันจับกลุ่มพูดคุยเอ็ดอึงจนฟังไม่ได้ศัพท์ ลุงสมเห็นเช่นนั้นก็ยกมือปรามขึ้นก่อนจะกล่าวออกไปว่า เอาละเงียบก่อน พวกเอ็งรู้ถึงแผนการที่ต้องทำแล้ว พวกเอ็งจะยอมร่วมมือกับพรานเรืองหรือเปล่า แต่ข้าคนหนึ่งที่จะร่วมมือกับเขา ถึงจะแลกมาด้วยชีวิตของข้าก็ยอม หากแลกมาด้วยความสงบสุขของหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง บรรดาชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นต่างก็พากันตะโกนลั่นด้วยความฮึกเหิม ส่งผลให้ลุงเสริมตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง ครั้นแล้วก็บอกออกไปว่า เอาละถ้าเช่นนั้นให้พวกผู้ชายส่วนหนึ่งไปช่วยกันสร้างกระโจมที่พักขึ้นกลางลานดินนี่ ครั้นแล้วก็ให้พวกผู้หญิงเด็กและคนแก่พากันมารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมด ส่วนผู้ชายที่เหลือไปช่วยกันสร้างกับดักและห้างคาคบทุกทางเข้าออกตามที่พรานเรืองบอกไว้ ไม่แน่คืนนี้มันอาจจะย้อนกลับมาอีก เนื่องจากมันหายไปหลายวันแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเร่งมือทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนตะวันตกดิน พอตกลงใจกันได้ชาวบ้านต่างก็รวมใจกันสร้างกระโจมที่พักวางกับดักและห้างคาคบ แข่งกับเวลาที่งวดเข้ามาทุกขณะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปราวบ่ายสามโมงเย็น กระโจมที่พักกับดักและห้างคาคบก็ถูกทำขึ้นจนเสร็จ ครั้นแล้วต่อมาพวกผู้หญิงเด็กและคนชราต่างก็มารวมตัวกันอยู่ที่กระโจม บริเวณลานดินกลางหมู่บ้าน อันเป็นที่พนักเป็นการชั่วคราว ครั้นแล้วต่อมาพรานเรืองก็ให้บรรดาพรานป่าของหมู่บ้านประจำการบนห้างคาคบและดูแลกับดักด้านล่าง ครั้นแล้วก็บอกลุงสมลุงน้อยและลุงจ้อยอันเป็นกลุ่มผู้นำออกไปว่า คืนนี้ฉันจะประจำการอยู่ตรงลานดินข้างกระโจมที่พักของชาวบ้าน ส่วนลุงทั้งสามไปประจำการตามจุดที่ตกลงกันไว้ก็แล้วกัน แต่ทว่าก่อนจะกระทำอะไรลงไป ขอให้ฟังคำสั่งจากฉันก่อน ลุงน้อยได้ยินเช่นนั้นก็ถามออกไปว่า เอ็งว่าคืนนี้มันจะมาหรือเปล่าล่ะพรานเรือง พรานเรืองได้ยินเช่นนั้นก็สั่นหน้าพลางถอนใจ ฉันตอบไม่ได้หรอกลุง แต่ที่แน่ๆ ถ้าวันนี้มันไม่มา วันหน้าไม่วันใดวันหนึ่ง มันก็ต้องโผล่ออกมาแน่ๆ บางทีที่มันยังไม่ปรากฏตัวออกมา มันอาจจะอิ่มยังไม่ต้องการอาหารก็ได้ ในขณะเวลานั้นโผเพเป็นเวลาผีตากผ้าอ้อม ครั้นแล้วในขณะที่กำลังสนทนากันอยู่นั่นเอง พันทันใดนั้นท้องฟ้าทางทิศตะวันตกพันก็ปรากฏเป็นแสงสีแดงราวกับสีเลือด และทันทีที่พรานเรืองเห็นเช่นนั้นก็มีอันต้องหันไปบอกลุงสมลุงน้อยและลุงจ้อยจนเร็วปือว่า ลุงทั้งสามประจำที่เร็วเข้า อย่างไรเสียวันนี้มันต้องเข้าหมู่บ้านแน่ๆ และมันอาจจะเป็นวันตัดสินว่าเราหรือมันใครจะอยู่หรือใครจะไป ลุงสมเห็นกริยาของพรานเรืองเช่นนั้นจึงรู้สึกไม่สบายใจ ครั้นแล้วก็ถามออกไปว่า พรานเรืองเหตุไฉนแววตาของพรานเรืองถึงได้ดูกังวลเช่นนั้น ข้ารู้สึกไม่ดีเอาเสียเลย ครั้นแล้วคำกล่าวของพรานเรือง เมื่อครู่มันหมายความว่าไกล พรานเรืองได้ยินเช่นนั้นพลางถอนใจก็จะตอบออกไปว่า เสือตัวนี้มันถูกวิญญาณสมิงเข้าสิงสู่มานานนับร้อยปี แต่ทว่ามันยังไม่ถึงขั้นกับสร้างร่างทิพย์กลายเป็นพญาสมิงที่สามารถควบคุมบรรดาเสือทุกตัวในป่ามาเป็นบริวารได้ จนกว่ามันจะได้ดื่มเลือดของมนุษย์ในปริมาณที่มากพอในคืนนภาเลือดนี่ กล่าวจบก็ชี้มือไปยังท้องฟ้าทางทิศตะวันตก เห็นท้องฟ้าด้านทิศตะวันตกที่กลายเป็นสีเลือดนั่นหรือเปล่า เหตุการณ์เช่นนั้น ร้อยปีจะเกิดขึ้นสักครั้ง มันเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายและความตาย ภูตผีปีศาจและอวิชชาจะมีฤทธิ์มากขึ้น เอาละสรุปง่ายๆก็คือ คืนนี้ไอ้เสือผีร้อยปีตัวนั้นมันต้องออกมาอาละวาดเพื่อดื่มเลือดมนุษย์ และสำเร็จเป็นพญาสมิงในคืนนภาเลือด ซึ่งก็คือคืนนี้ แต่ทว่าถ้าผ่านยามสามไป และมันยังไม่ได้ดื่มเลือดของมนุษย์ในปริมาณที่มากพอ และนภาเลือดจางหายไป เวลานั้นพละกำลังของมันจะอ่อนลง พวกเราต้องต้านมันจนถึงเวลานั้นให้ได้ ทั้งสามได้ยินเช่นนั้นก็หันไปจ้องหน้ากันพร้อมกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เอ็งหมายความว่าคืนนี้ไอ้เสือผีตัวนั้นมันจะเข้าถล่มหมู่บ้านใช่ไหม ลุงน้อยเอ่ยถามขึ้นด้วยความกังวลพรานเรืองได้ยินเช่นนั้นจึงพยักหน้า ฉันขอร้องลุงทั้งสามว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับชาวบ้านเป็นอันขาดฉันเกรงว่าชาวบ้านจะเสียขวัญและจะทำให้การจัดการกับมันยากลำบากหนักเข้าไปอีก ถ้าเป็นจริงอย่างที่เอ็งว่าแล้วเราจะมีปัญญาต้านมันไว้หรืออย่างไร ลุงจ้อยตั้งกระทู้ถามขึ้นอีก ข้อนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองหน้าที่ของลุงทั้งสามคอยช่วยฉันตามที่ฉันบอกก็แล้วกันเอาละรีบกลับเข้าประจำที่เถอะฉันจะคุ้มกันชาวบ้านยังกระโจมที่พักนี้เอง อ้ออีกอย่างหากถึงเวลาฉุกเฉินถ้าพวกลุงเห็นอะไรที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเสือตัวนั้น อย่าตกใจคิดเสียว่าอะไรที่เห็นเป็นพวกของเรา พอตกลงใจกันได้ต่างก็พากันแยกย้ายประจำการจนกระทั่งผ่านไปรอบด้านมืดสนิทในขณะเดียวกันท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตกอันแดงฉานเป็นสีเลือดเริ่มลุกลามท้องฟ้าเข้ามาเรื่อยๆส่วนบรรดาพรานป่าต่างก็พากันประจำอยู่บนห้างคาคบและคุมกับดักอยู่เบื้องล่างกระจายตัวกันอยู่ทั่วหมู่บ้าน โดยที่แต่ละกลุ่มมีลุงสมลุงน้อยและลุงจ้อยเป็นผู้นำในขณะเดียวกันพรานเรืองยืนสงบนิ่งอยู่หน้ากระโจมที่พักอันมีบรรดาผู้หญิงเด็กและคนชราพำนักอยู่ เวลาผ่านไปช้าๆยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งเงียบสงัดและวังเวงลงไปทุกทีจนกระทั่งผ่านไปราวห้าทุ่มฉับพลันทันใดนั่นเองเสียงคำรามก็ดังลั่นสนั่นป่า มันดังมาจากทางทิศเหนือของหมู่บ้านเสียงคำรามของมันนั้นช่างมีพลังอำนาจเหลือที่จะกล่าวส่งผลให้บรรดาพรานป่าอันประจำการอยู่ตามที่ต่างๆและชาวบ้านต่างก็พากันตื่นตระหนกและตกใจพากันซุบซิบพูดคุยเอ็ดอึงจนฟังไม่ได้ศัพท์ เสียงคำรามนั้นดังอยู่ราว สองถึงสาม ครั้งก่อนจะเงียบลงไปอย่างกระทันหันทำนองเดียวกันกับที่มันเกิด และเพียงพริบตาต่อมาพรานป่าอันประจำการอยู่ทางทิศตะวันออกก็มีอันต้องร้องลั่นออกมาจนสุดเสียง เสี้ยววินาทีต่อมาเสียงปืนก็ดังลั่นสนั่นหวั่นไหว ระคนปนกับเสียงร้องเป็นวัวเป็นควายของบรรดาพรานป่าเหล่านั้นส่งผลให้เสียงตะโกนพร้อมกับเสียงโห่ร้องดังก้องไปทั่วทั้งราวป่าพรานเรืองเห็นเช่นนั้นก็วิ่งปราดตรงไปยังต้นเสียงที่ดังมาพอไปถึงก็เห็นลุงสมอันประจำการตรงกับดักด้านล่างกำลังหันซ้ายและขวาในขณะเดียวกันลุงน้อยและลุงจ้อยที่ประจำการอยู่บนห้างคาคบพร้อมกับบรรดาพรานป่าต่างก็พากันส่ายปืนไปมาเพื่อหาเป้าหมายแต่ถึงกระนั้นยังไม่พบกับเป้าหมายแต่อย่างใด พรานเรืองเห็นเช่นนั้นก็เอ่ยถามลุงน้อยบนห้างคาคบออกไปว่า มันไปทางไหนลุงน้อย เมื่อตะกี้มาอยู่ด้านนี้แต่เวลานี้ไม่เห็นมันแล้ว แล้วลุงสมล่ะกับดักด้านล่างเป็นอย่างไรบ้าง ลุงผมก็น่าจะโดนแต่จันห้าวลั่นแต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า พรานเรืองได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งลงไปชั่วครู่ครั้นแล้วก็รีบกลับไปยังกระโจมที่พักแต่กระนั้นยังไม่ทันจะถึงเสียงกรีดร้องของบรรดาผู้หญิงเด็กและคนชราก็ดังลั่นสนั่นกระโจม และทันทีที่ไปถึงปืนในมือของพรานเรืองก็แผดลั่น ส่งผลให้ร่างของเสือร้ายขนาดมหึมาที่ยืนจังก้าคาบร่างของชาวบ้านคนหนึ่งอยู่มีอันต้องเซถลาออกไปจนหลายทอดแม้กระนั้นยังไม่ทันตั้งตัวติดบรรดาพรานป่านับสิบก็ระดมยิงเข้าใส่จนเสียงปืนดังหูดับตับไหม้ อย่างไรก็ดียังไม่ทันสิ้นเสียงปืนร่างอันมหึมาของมันก็กระโจนสวนควันปืนเข้ามาอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบพริบตาต่อมาร่างของพรานป่าหลายคนก็โดนฉีกร่างอย่างน่าสยดสยองเลือดสดๆกระเด็นเซ็นซ่านแดงฉานเต็มพื้นส่งผลให้บรรดาพรานป่าที่เหลือต่างพากันกระโดดหนีตายออกไปคนละทางสองทางในขณะเดียวกันพรานเรืองไม่ได้อยู่ตรงนั้นเสียแล้วซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปทางไหนและหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างไรก็ดีไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นยังคงไล่กวาดชาวบ้านต่อไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ถึงกระนั้นมันยังไม่ทันที่จะได้กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดลงไปได้ฉับพลันทันใดนั่นเองร่างของมันก็มีอันต้องตีลังกากระเด็นออกไปจนหลายทอดพร้อมกับเสียงคำรามลั่นสนั่นหวั่นไหว และเพียงชั่วอึดใจต่อมาก็ปรากฏร่างของกระทิงโทนขนาดมหึมาตัวหนึ่งขึ้นพร้อมทั้งย่างก้าวเข้ามาตรงลานดินกลางหมู่บ้านพอไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นเห็นเข้าก็วิ่งปราดเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งเพียงพริบตานั่นเองลานดินกว้างกลางหมู่บ้านก็กลายเป็นลานประลองของสัตว์ป่าอันดุร้ายทั้งสองชนิดไปอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ดีการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านส่งผลให้กระโจมที่พักหักล้มระเนระนาดชาวบ้านต่างก็พากันหนีตายไปคนละทางสองทางในขณะเดียวกันบัดนี้ท้องฟ้าเบื้องบนก็กลายเป็นสีเลือดทั่วทั้งแผ่นฟ้า ลุงสมลุงน้อยและลุงจ้อยที่พากันแอบซุ่มดูการต่อสู้อยู่อีกฟากก็รู้สึกตื่นตระหนกและตกใจจนทำอะไรไม่ถูกก่อนที่ลุงสมจะเอ่ยถามลุงน้อยกับลุงจ้อยออกไปว่า ไอ้น้อยไอ้จ้อยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้กระทิงโทนประหลาดตัวนั้นมันมาจากไหน ทั้งสองได้ยินเช่นนั้นก็สั่นหน้าก่อนที่ลุงน้อยจะตอบออกไปว่า แล้วใครมันจะไปรู้วะจู่ๆมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเอ็งล่ะไอ้จ้อยรู้หรือเปล่าว่ามันมาจากไหน แล้วใครจะไปรู้วะแต่ที่แน่ๆเวลานี้พรานเรืองไปอยู่เสียที่ไหนหรือว่าเขาจะทิ้งพวกเราไปแล้ว ได้ยินเช่นนั้นทั้งสามก็หันไปมองหน้ากันหน่อยหนึ่งก่อนที่ลุงสมจะบอกออกไปว่า เขาว่าเขาไม่ได้หนีเราไปไหนหรอกเอ็งลืมที่เขาบอกไปแล้วหรือยังไงว่าเจออะไรที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเสือตัวนั้นคือพวกเรา เอ็งพูดราวกับว่าไอ้กระทิงผีตัวนั้นคือพรานเรืองอย่างนั้นได้ไอ้สม ข้าไม่รู้ในข้อนั้นเวลานี้หรอกรู้เพียงอย่างเดียวก็แต่ว่าไอ้กระทิงโทนตัวนั้นมันเป็นพวกเราแน่ๆ กล่าวจบทั้งสามก็เฝ้าดูการต่อสู้อันดุเดือดต่อไปแต่ถึงกระนั้นก็ดูราวกับว่ากระทิงโทนตัวนั้นจะเสียเปรียบเรื่องพละกำลังเนื่องจากมันโดนไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นตบกลิ้งไปมาอยู่หลายรอบแต่ทว่าก็ยังไม่ยอมแพ้ลงไปง่ายๆมันพยุงตัวลุกขึ้นครั้นแล้วก็ควบเข้าใส่ก่อนที่จะใช้เขาอันแหลมคมเสยเข้าไปยังลำตัวของไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นส่งผลให้ตัวของมันลอยขึ้นไปบนอากาศก่อนจะตกลงมายืนจังก้าเหมือนเดิม ครั้นแล้วก็กระโจนขึ้นไปบนหลังของกระทิงโทนตัวนั้นและทันใดนั่นเองมันก็ฝังคมเขี้ยวอันแหลมคมลงไปยังก้านคอของกระทิงโทนตัวนั้นส่งผลให้มันมีอันต้องแผดร้องออกมาจนสุดเสียง แต่ทว่ากระทิงโทนตัวนั้นก็รวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีสะบัดร่างของไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นตกจากหลังก่อนที่จะวิ่งตะบึงเข้าใส่อีกระลอกซึ่งบัดนี้เนื้อตัวของกระทิงโทนตัวนั้นก็ชุ่มโชกไปด้วยเลือดในขณะเดียวกันบรรดาพรานป่าที่ต่างพากันหนีตายออกไปเมื่อครู่ต่างก็เข้ามาสมทบ พอลุงสมเห็นเช่นนั้นก็บอกออกไปว่า พวกเอ็งมองกันก็ดีแล้วเร็วเข้าช่วยยิงสกัดไอ้เสือตัวนั้นเพื่อช่วยกระทิงโทนตัวนั้นก่อน พอได้ยินเช่นนั้นบรรดาพรานป่าทั้งหลายต่างก็พากันระดมยิงสกัดไอ้เสือวายร้ายตัวนั้น อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่ากระสุนธรรมดาจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้แต่ทว่าก็สร้างความรำคาญให้แก่มันเป็นอันมาก และพอมันจะกระโจนเข้าใส่บรรดาพรานป่าชาวบ้านเหล่านั้นกระทิงโทนก็วิ่งเข้าสกัดไว้ส่งผลให้ไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นมีอันต้องล้มกลิ้งล้มหงายออกไปหลายทอด และพอมันลุกขึ้นกำลังจะวิ่งเข้าตะปบครั้นแล้วก็โดนลูกปืนของบรรดาพรานยิงสกัดไว้อีก และพอมันห่วงหน้าพะวงหลังก็ถูกกระทิงโทนเสยเข้าให้ในขณะเดียวกันท้องฟ้าที่เป็นสีเลือดก็ค่อยๆจางลงไปทีละน้อยทีละน้อย ครั้นแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นอ่อนแรงลงไปอย่างเห็นได้ชัด และราวกับมันจะรู้ว่าพละกำลังของมันลดน้อยถอยลงไปทุกขณะพอมันได้จังหวะมันก็รีบกระโจนหนีทันทีแต่ทว่ากระทิงโทนตัวนั้นก็กระโจนกระชั้นตามไปติดๆพอมันทั้งสองกระโจนหายลับเข้าไปตรงราวป่าเบื้องหน้าราวอึดใจต่อมาเสียงปืนนัดหนึ่งก็แผดลั่นสนั่นไพร พร้อมๆกับเสียงปืนก็มีเสียงคำรามลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดมันคำรามดังอยู่เช่นนั้นราว สองถึงสาม ครั้งก็เงียบลงและทันทีนั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านก็เงียบสงบลงไปอย่างกระทันหันทำนองเดียวกันกับท้องฟ้าที่กลายเป็นสีเลือดกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งปรากฏให้เห็นพระจันทร์ส่องแสงลงมาส่งผลให้ทั่วบริเวณนั้นสว่างไสวพอลุงสมเห็นเช่นนั้นก็หันมองออกไปรอบๆครั้นแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเหตุไฉนทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงได้เงียบลงไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ คนแล้วไอ้เสือวายร้ายกับกระทิงทองตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ว แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้เอ่ยว่าอะไรเสียงเหยียบใบไม้ตรงบริเวณราวป่าก็ดังขึ้นพอทั้งหมดได้ยินเช่นนั้นต่างก็พากันวาดกระบอกปืนไปทางเดียวแต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้เหลียวไกลออกไปเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น อย่ายิงนี่ฉันเอง ได้ยินเช่นนั้นทั้งหมดจึงลดปืนลงก่อนที่ร่างของใครคนหนึ่งจะเดินโซซัดโซเซออกมาจากราวป่าเบื้องหน้าและทันทีที่เห็นเช่นนั้นลุงสมก็มีอันต้องอุทานออกไปว่า พรเรือง ว่าแล้วแกก็รีบปาดเข้าไปหาพอไปถึงแกจึงประคองร่างของพรานเรืองไว้ซึ่งบัดนี้เนื้อตัวเปื้อไปด้วยเลือด ทำไมเอ็งถึงได้มีสภาพเช่นนี้ว่าแต่เอ็งหายไปไหนมา พรานเรืองได้ยินเช่นนั้นก็ตอบออกไปว่า ฉันไม่ได้หายไปไหน ว่าแล้วก็วางรูปปั้นกระทิงที่แกะสลักด้วยไม้เนื้อดำให้ดูพลางตอบว่า ฉันอาศัยสิ่งนี้สู้กับมันแต่ทว่าพละกำลังของมันก็มากเหลือเกินนี่ถ้าไม่ได้ชาวบ้านช่วยยิงสกัดไว้เห็นท่าจะแย่ ลุงสมและบรรดาพรานป่าชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็หันไปมองกันไปมา ข้าไม่เข้าใจที่เองบอกมันหมายความว่าอะไร กระทิงตัวนั้นก็คือรูปปั้นกระทิงอันนี้ฉันมีความจำเป็นต้องใช้มันเพื่อถ่วงเวลารอให้นภาเลือดคายออกเพื่อทำการปลุกเสกกระสุนอาคม เพราะถ้านภาเลือดไม่คายออกฉันก็ปลุกกระสุนอาคมไม่ได้ซึ่งมันเป็นหนทางเดียวที่จะล้มมันลงได้ต้องใช้กระสุนอาคมเท่านั้น ลุงสมและบรรดาพรานป่าชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็พอที่จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรก่อนที่ลุงน้อยจะเอ่ยถามออกไปว่า แล้วเสือตัวนั้นล่ะอยู่ไหน พรานเรืองได้ยินเช่นนั้นก็ชี้มือไปยังราวป่าเบื้องหน้าก่อนจะเดินนำเข้าไปพอไปถึงก็ชี้มือลงไปที่พื้นด้านล่าง และทันทีที่ชาวบ้านเห็นเช่นนั้นต่างก็พากันเย็นวาบไปตามไขสันหลังเพราะภาพเบื้องหน้านั้นมันเป็นภาพโครงกระดูกของเสือที่แห้งกรังเสมือนหนึ่งตายมาแล้วนับร้อยปีจนกระทั่งกระดูกแข็งกลายเป็นหิน พอลุงจ้อยเห็นเช่นนั้นก็ถามออกมาด้วยความสงสัยว่า มันเป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไรวะพรานเรืองทำไมมันถึงได้เหลือแต่กระดูกที่กลายเป็นหินทั้งๆที่มันเพิ่งตายลงไปแท้ๆพรานเรืองได้ยินเช่นนั้นก็สั่นหน้า เปล่าเลยมันตายมานานนับร้อยปีแล้วแต่ที่มันยังมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะถูกวิญญาณสมิงสิงสู่มันอยู่และพอวิญญาณสมิงที่สิงสู่ถูกกำจัดลงมันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ เอาละหมดกังวลเสียทีต่อไปนี้ชาวบ้านที่ซับบอนคงกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขอีกครั้ง ลุงสมได้ยินเช่นนั้นก็เอามือตบไหล่พรานเรืองเบาๆก่อนจะบอกออกไปว่า เอ็งมีบุญคุณกับชาวบ้านที่ซับบอนมากจนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาตอบแทนได้ ในฐานะที่ข้าเป็นผู้นำข้าขอขอบใจเอ็งแทนชาวบ้านที่ซับบอนทุกคนก็แล้วกัน และหลังจากที่เหตุการณ์สงบลงพรานเรืองก็อยู่รักษาตัวที่ซับบอนต่อไปอีกราว สองถึงสาม วันก่อนจะออกเดินทางจากไปครั้นแล้วต่อมาชาวบ้านที่ซับบอนก็กลับมาใช้ชีวิตด้วยความสงบสุขอีกครั้ง หากดูคลิปจบแล้วถ้าชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชมก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขสำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ